สวัสดีค่ะ มาทำกับข้าวกับเจ้ยนะคะ มาดูกันค่ะ เจ้ยทำอะไรค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ เจ้ยทำฉู่ฉี่กุ้งนะคะ มาดูกุ้งเจ้ยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งแม่น้ำหนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะกุ้งก็ล้างแล้วค่ะ ทำความสะอาดนะคะ ผ่าหลังเรียบร้อยค่ะ มาดูเครื่องปรุงเจ้ยนะคะ เจ้ยก็มีน้ำมัน มีน้ำปลา มีผงชูรส แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ แต่เจ้ยน้ำตาลนี่เจ้ยไม่ใช้นะคะถ้าคุณไม่มีน้ำตาลเอ่อน้ำตาลปึกหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ พริกแกงแดงค่ะ มีกะทิค่ะ นี่ค่ะ แล้วเจ๊ก็จะมีใบมะกรูด มีพริกด้วยนะคะ ค่ะ โควิดทำข้าวบนไปค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เครื่องล้างจานเสียงดังค่ะ มาทำข้าวกันเลยค่ะเจ๊ก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะค่ะ ผัดกับพริกแกงนะคะ ง่ายๆค่ะ สไตล์เจ้ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดจนหอมนะคะ พอเจ้ยผัดหอมแล้วนะคะ เจ้ยก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่กะทิลงไปผัดด้วยค่ะนี่ค่ะ ใส่กะทิลงไปผัดนะคะ ใส่กะทิแตกมันนิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ กะทิแตกมันเรามาปรุงกันเลยนะคะ น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสเจ้ยใส่รวมกันไปเลยค่ะ ค่ะ น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ รอให้น้ำตาลละลายเรามาใส่กุ้งนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ เจ๊ก็ใส่กุ้งลงไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ รอให้กุ้งสุกแล้วกลับด้านนะคะ กันค่ะ กลับด้านกุ้งแล้วนะคะ เรากุ้งเสร็จนิดหน่อยแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ค่ะ กุ้งสุกแล้วนะคะ เจ้ยก็ใส่ใบมะกรูดนิดนึงค่ะ ลงไปค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กับข้าวเราเสร็จแล้วค่ะ ฉู่ฉี่กุ้งค่ะ น่ากินมากๆค่ะ จะมีซอสนิดนึงนะคะ ค่ะ เพิ่มด้วยไข่ดาวแล้วก็ไข่เจียวนะคะ อร่อยกับเจ้ยค่ะ มาค่ะ แซ่บๆค่ะ